ขอเชิญชมดนตรีในสวนครั้งที่ สิบสอง ตอน รอวันฉันรักเธอ
มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้
พบกับออสคีรีบูลเจ้าของบทเพลง รอวันฉันรักเธอ ร่วมด้วยณภาดาสุกฤตและวงฮอนเพียว แอนด์ เอ็ม ยู Horn Studio จากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดล พบกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป ณ หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์ ซอยอารีสัมพันธ์
สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมข่าวต้นชั่วโมงในช่วงนี้เวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเชิญชวนบุคลากรบุคคลนะคะหลากหลายอาชีพสมัครเข้ารับการสรรหาเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติเพื่อร่วมกันปฏิรูปประเทศไทยให้เป็นที่พึงพอใจของทุกฝ่ายค่ะ หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการที่นายฟิลิปคาวเวิร์ดเอกอัครราชทูตแคนาดาประจำประเทศไทยเข้าพบว่านายฟิลิปมาให้กำลังใจที่ไทยอยู่ระหว่างการเดินหน้าปฏิรูปประเทศพร้อมทั้งบอกว่ามีความเข้าใจและไม่กังวลต่อสถานการณ์ของไทยนอกจากนี้ยังได้หารือและแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับระบบการบริหารของไทยรวมถึงปัญหายาเสพติดและการหลบหนีเข้าเมือง ส่วนความคืบหน้าของการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาตินั้นปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าอยากให้เป็นในเชิงสร้างสรรค์และขอเชิญชวนบุคคลหลากหลายอาชีพเข้ามา สมัครเพื่อรับการสรรหาเพื่อร่วมกันแสดงความเห็นและเสนอแนะให้การปฏิรูปประเทศเป็นที่พึงพอใจของทุกฝ่ายพร้อมกันนี้ก็เชื่อว่าการสรรหาจะเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ เกิดเหตุป่วนที่ห้างเทสโก้โลตัสจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเมื่อเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของห้างพบกระเป๋าต้องสงสัยวางอยู่บริเวณลานจอดรถโดยไม่มีใครรับเป็นเจ้าของค่ะ เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบกระเป๋าต้องสงสัยที่วางอยู่บริเวณลานจอดพร้อมใช้อุปกรณ์ตัดวงวงจรต่อเชื่อมแล้วตรวจสอบภายในซึ่งพบเพียงดินสอสีและสมุดระบายภาพโดยไม่มีวัตถุระเบิดแต่อย่างใดท่ามกลางความดีใจของประชาชนจึงมอบกระเป๋าให้พนักงานสอบสวนพร้อมทั้งตรวจภาพผู้ที่นำมาวางไว้จากกล้องโทรทัศน์วงจรปิดเพราะจากการสังเกตการวางของกระเป๋าไม่น่าจะเป็นการลืมหรือเพ้อเรอแต่น่าจะเป็นการจงใจสร้างสถานการณ์มากกว่าซึ่งจะต้องมีการสอบพยานอย่างละเอียดอีกครั้ง ปิดท้ายช่วงนี้ที่ข่าวกีฬาค่ะสโมสรเบซิกตัสในลีกสูงสุดของตุรกีนะคะประกาศมอบโบนัสจำนวน แปดแสนห้าหมื่น ปอนด์หากทีมเอาชนะอาร์เซนอลได้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟค่ะ เบซิกตัสสโมสรในลีกสูงสุดของตุรกีซึ่งมีโปรแกรมลงเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟเกมแรกพบกับอาร์เซนอลจากอังกฤษในคืนวันนี้ล่าสุดบอร์ดบริหารสโมสรเบซิกตัสได้ออกมากระตุ้นนักเตะด้วยการมอบเงินโบนัสจำนวน แปดแสนห้าหมื่น ปอนด์หรือประมาณ สี่สิบหกจุดเจ็ดห้า ล้านบาทให้นักเตะทุกคนหากสามารถเอาชนะอาร์เซนอลได้สำเร็จ สำหรับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟแข่งขัน สอง นัดเหย้าและเยือนเพื่อหาทีมเข้าไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่ม โดยเกมแรกอาร์เซนอลจะไปเยือนเบซิตัสที่สนามโวดาโฟนอารีนาในวันนี้ และจะแข่งขันนัดที่ สอง ที่สนามเอมิเรตสเตเดียมวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ และนี่คือทั้งหมดข่าวต้นชั่วโมง สิบหก นาฬิกาค่ะ ดิฉันกันนานัทพาธรสืบนกุลลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ